ตำรวจเข้าตรวจสอบสภาพศพของชายอายุ 28 ปี เสียชีวิตอยู่บนถนนภายในหมู่บ้านสันธาตุหมู่ 9 ตำบลแม่คำ อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงราย หลังจากที่เขาคุ้มคลั่งถือดาบยาวเดินข่มขู่ชาวบ้าน แล้วก็ใช้มีดทำร้ายตำรวจที่เข้าระงับเหตุ ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องยิงป้องกันตัวจนผู้ก่อเหตุเสียชีวิตค่ะ ตำรวจผู้ปฏิบัติหน้าที่สายตรวจตำบลเปิดเผยว่าได้รับแจ้งเหตุคนคุ้มคลั่ง ก็เลยร่วมกันกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเข้าไปควบคุมสถานการณ์ แต่ขณะกำลังประสานขอกำลังสนับสนุน ผู้ก่อเหตุใช้มีดตรงเข้าทำร้าย มีดไปถูกบริเวณด้านขวาของขาด้านขวาของเจ้าหน้าที่จนบาดเจ็บ ทำให้ต้องตัดสินใจใช้อาวุธปืนยิงเพื่อป้องกันตัว กระสุนไปถูกร่างของผู้ก่อเหตุล้มลง ทุกคนพยายามนำตัวส่งโรงพยาบาลแม่จันนะคะ ทั้งตำรวจแล้วก็ผู้ที่ก่อเหตุด้วย ท้ายที่สุดผู้ก่อเหตุเสียชีวิตค่ะ ญาติก็เลยบอกว่าติดใจการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ มองว่าทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่าค่ะ
ถ้าว่าถามป้าเนาะ อย่างป้าอู้ความจริงอะ คนป้าก็บ่เต็มร้อยเนาะ เพราะป้าส่งไปบำบัด ส่งไปเข้านี่แล้วออกมามันอย่างอี้ แต่คนรอบข้างก็มีอยู่ เอาเลย เอาเลย อย่างอี้นะ ทำเกินอย่างเอี้ย
หมายถึงว่าเจ้าหน้าที่ทำเกินกว่าเหตุ
ทำเกินกว่าเหตุ คนก็หลายหลายคน แต่ป้า
แต่ว่าตอนที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุก็พบว่าคนที่ก่อเหตุเนี่ยเขาเสียชีวิตในที่เกิดเหตุนะคะ มีของกลางมีดดาบ 1 เล่ม แล้วก็มีมีดพกสั้นอีก 1 เล่ม สอบปากคำคนที่เกี่ยวข้องเพื่อตรวจสอบสาเหตุของการคลุ้มคลั่ง และสรุปเหตุการณ์ทั้งหมดตามขั้นตอนค่ะ